สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับช่องยูทูบปลาปิรันย่าชาแนลครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวปลากะสิพามาเบิ่งงัว งัวแม่ลูกครับ เป็นงัวของพ่อของบ่าวปลาเอง เป็นงัวแม่ลูก งัวแดงครับพี่น้องครับ
ราคา 100,000 บาท
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาทางอีเมลนี่เด้อครับเด้อ หรือว่าติดต่อมาทางช่องยูทูบปลาปิรันย่าชาแนลนี่แหละครับ บ่ได้มีแม่เดียวเลยครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆ ทางพุ้นก็มีครับ เป็นงัวโบด ตัวนี้น่าจะท้องแล้วครับ ท้องได้ประมาณเดือน 2 เดือนแล้วล่ะ เป็นงัวโบด งัวโบด กินหญ้าลูก กินหญ้า ตั้งอยู่บ้านขะใหญ่เด้อครับเด้อ บ้านขะใหญ่หมู่ที่ 1 ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเลย มาเบิ่งอยู่คอกได้ครับ มีอยู่สามโคม ผู้ใดมักใหญ่ๆ ครับนี่ ใหญ่ๆ หูยาวๆ มาเลยครับ ผู้ใดมักงัวไทยก็มาเบิ่งครับ งัวไทย งัวไทยก็มี หล่าน้อย ลูกเนาะ ก็ตัวอ้วนๆ ครับ เอามาเบิ่ง ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งครับ มาติดต่อเอาเด้อ ถามมาเลยครับ มาบ้านขะใหญ่หมู่ 1 ว่าบ้านผู้ซอยสำเนียงอยู่ไสนะครับ เขาเจ้าฮู้จักเบิดล่ะ มักสไตล์นี่ มักโบดก็มีครับ มักแดงก็มี เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งงัวซื่อ ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมา ยักษ์ๆ ใหญ่ๆ หูยาวๆ งามๆ ครับนี่ กินหญ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบน้องใหม่ให้บ่าวปลาแหน่เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์ให้แหน่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ